สามโค,ค,ควตคริโอคุณหมอครับอันนี้ไม่กล้าถามไม่กล้าแย้งเพื่อนในกลุ่มปลายคือเราคุยกันเรื่องการทําอาหารในช่วงช่วงโควิดเนี่ยที่ทุกคนก็ตามมีสก,กิลในการทำอาหารเทพขึ้นมากมายเนี่ยหลายๆบ้านเขาก็ซื้อพวกอ่าหม้ออบลมร้อนอะไรย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่เขาบอกว่าเราเลิกใช้ไมโครเวฟกันแล้วเตาไมโครเวฟกันแล้วทําไมอ่ะก็เลยทําไมเพราะว่ามันจะมีรังสีตกค้างอยู่ในอาหาร ครับถามว่าเรื่องเนี้ยจริงหรือมั่วครับมั่วคุณหมอเอเาา่าว่าเเก่าๆแล้วคือมันไม่ใช่เรื่องเก่าไงแล้วพอพอเพื่อนเราคุยในโทนสำเนียงจริงจังก็เลยแบบไม่กล้าไปแย้งเขาคือเราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ไงแต่ว่าเออฟังดูมันก็ดูเป็นวิทยา,าศาสตร์แบบที่มันเอ๊ะหน่อยๆน่อ มันน่าจะอยู่ใน forward mail เมื่อนานวันได้ใช่จำได้ว่าเห็นเห็นเรื่องนี้ตั้งแต่ประมาณแบบยี่สิบปีที่แล้วอ่ะบ้านมันอาจจะมีงานวิจัยใหม่ที่พบว่าเออพอหลังจากใช้ไมโครเวฟแล้วในมาม่าของเรามันจะมีรังสีสปอตสเมยอยู่ข้างในมามา่ากินสะสมเข้าเรื่อยๆแล้วไม่จะไม่ดีอะไรย่างนี้ปะ่ะไม่ต้องอธิ<ร>าบายก่อนเดียวว่าคลื่นไมโครมันคืออะไรอ่ะมันคือการแผ่คลื่นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราไม่รู้จกักแต่รู้ว่ามันมีคลื่นแล้วก็ ทำให้โมเลกุลน,น้ําในสิ่งนั้นๆน่นะมันสั่นแล้วมันก็เลยร้อนขึ้นไงก็แค่นั้นเองหรือปะมันคือขึ้นมันคือขึ้นชื่ไมโครเวฟอ๋อโอเคทีนีน <laughs> ป้ปัญหาก็คือเราเราไม่รู้กระบวนการเป็นไงว่าอา้าดพอมันเขยา่าเสร็จปับ๊บมันมันยังอยู่ตกค้างอยู่หรือเปล่าแล้วหรือว่าหลังนั้นจากนั้นมันจะสลายตัวหายไปไหนก็เหมือนฉายไฟฉายป่ะแสงมันตกค้างไหมอ่ะอืมอุ้ยมันเป็นคลื่นรังสีประเภทหนึ่ง มันก็คือแม่เหล็กไฟฟ้ามันเป็นขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้าแบบเดียวกับแสงเรา,าต้องเข้าใจก่อนว่าว่าเอ,อการแผ่รังสีเนี่ยมันจะมีณตอนนี้มันจะมีมันจะมีสองอย่างคือคือคือรังสีที่แผ่ไปเสร็จปุ๊บแล้วเอ,อไปถึงไปถึงไปกระทบกับวัตถุวัตถุหนึ่งแล้วมันทําให้วัตถุนั้นเกิดการแตกตัวเราเรียกว่าเป็น ionizing เ a d i a t i o n อันนี้เป็นรังสีที่แบบเป็นพิษจริงๆเลยคือเพราะว่าพวกรังสีแกมมาที่แม่งโดนแล้วเป็นเฮลส์อ่ะ บอว่าเอ็กซรย์ที่ที่โดนโดนปริมาณเยอะๆบ่อยๆบ่อยๆบ่ๆ่อๆ่อๆออ,อ,อะไรประมาณนี้นะ,ะกับกับอีกอีกอันนึงคือลังสีที่บอกว่าเออมาโดนมาแล้วก็ก็เข้าไปอาจจะกระทำอะไรหน่อยนึงมีพลังงานไม่ถึงที่จะทำให้ให้โมเลกุลมันแตกตัวมันนี้ก็เป็นนอนนอนไอออไนซิ่งซึ่งคลื่นวิทยุธรรมดาคลื่นไมโครเวฟก็จะตกอยู่ในส่วนตรงนี้แต่ว่ามันก็จะมีพลังงานประมาณนึงมีคำถามค่ะ คลื่นไมโครเวฟในเตาไมโครเวฟกับคลื่นในไมโครเวฟที่แบบใช้แบบโทรคมนาคมมันคืออันเดียวกันไหมคะอันนี้ต้องถามคุณวิศวะขาแล้วเปล่าใช่ใช่คำตอบคือใช่ครับตอบคือใช่ครับอไมโครเวฟฟรีฟนซี่ที่เราใช้ในวิทยุสื่อสารอะไรพวกนั้นก็ใช่ครับคือคือเราเรียกมันว่าไมโครเวฟเพราะว่ามันมีความยาวคลื่นประมาณประมาณหนึ่งในระดับในระดับหนึ่งที่เรียกว่าว่าประมาณนี้ก็เรียกว่าของเวฟ อ่าคืนคลื่นไมโครเวฟจะอยู่ที่ประมาณสักเอ่อสิบยกกำลังลบสองใช่ถ้าใครอยากรู้ก็มันจะมีเขาเรียกว่าอิเล็กโทรแมกเนติกสเปกตรัมนะครับที่เราเรียนในวิทย์ยนไมประถมมันก็จะมีให้ดูว่าประมาณไหนก็คือคลื่นเออคลื่นแสงคลื่นแสงที่เราคลื่นแสงที่เราเห็นเนี่ยคลื่นแสงในระดับที่เราเห็นเนี่ยจะจะมีความยาวคลื่นอยู่ประมาณศูนย์จุดห้าคูณสิบยกกำลังลบหกโอประมาณแถวๆนี้อืม อ,อะไรเนี่ยศูนย oh, ์ศูนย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 ์เอาเอาเอาเป็นเอาเป็นว่าอย่างงี้เอาเป็นว่าอย่างงี้อ่ะแสงเนี่ย Med, Med. เป็นเมตรแสงเนี่ยเป็นเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแบบหนึ่งแล้วมันก็จะมีส่วนที่เขาเรียกว่าอเลยอ่าอัลตราไวโอเลตขึ้นไปอ่ะเนาะนก,ก็คือแสงอ่ะมันก็จะมีแตกประตัวเป็นสีลุ้งใช่ป่ะม่วงคันเมื้องกิเหลืองแสษแดงอันนี้เป็นแสงที่มองเห็น,นแสงที่มองเห็นเหนือม่วงขึ้นไปเรียกว่าอออออััลลตตตรรรราาาไไไวโเเเเเเ้นนนนนีี่่ยยยยยขึึปจถง็กกซ์์์แมม อ๋อคือถ้าเกิดว่าตั้งแต่ UV วีขึ้นไปก็คือเริ่มอันตรายแล้วแต่ว่าป็นจริงอินฟราเรดก็อันตรายแต่หมายถึงว่าจําง่ายๆคือยูวขึ้นไปเนี่ยอันตรายหมดอ่าโอเคคือพวกนี้เวลาที่ที่ยิงยิงไปถูกพวกเนื้อเยื่อหรือพวกอะไรเงี้ยมันอาจจะทําให้มีการเปลี่ยนแปลงของโมเลกุลหรือว่าจะทําให้เกิดการแตกตัวของของโมเลกุลหรืออะไรเงี้ยได้แต่ว่ามันจะค่อนข้างรุนแรงและทีนี้ตะกี้แสงเราพูดถึงลุงใช่ไหมม่วงมาจนถึงแดง ใต้แดงอีกฝากหนึ่งก็คือสีแดงใต้แดงเราเรียกเรียกว่าอินฟราเรดใต้แดงอินฟาเลสอ่าต่ำใต้แดงตรงๆเลยอ่าอินฟาเลดเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นพวกแบบเคลื่อนความร้อนเนาะอะไรพวกเนี้ยทำไมทำไมเขาไม่เรียกอินฟาเรสอ่ะทำไมอินฟาเรดอ่ะแล้วเป็นภาษาเฉียนคนเรียกคนเรียกอาจจะเป็นหมอก็ได้ มีมีทฤษคดีที่เขาบอกว่ามันแบบมันมาจากคนที่ไปเรียนประเทศเยอรมันน่ะวิธีการออกเสียงมันเลยแบบว่าถึงอบรมออภาษาละตินอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรอย่างเงี้ยเออ อันนี้ไปคุยในกับเพื่อนในคลับเฮาส์นะแล้วแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่านะไม่ใช่แต่เราว่ามันมีแล้วมันมีมันมีฝั่งฝั่งฝั่งที่เป็นวิศวะบางคนเขาก็พูดอารมณ์อย่างนี้เหมือนกันเอาแล้วนี่ยังเป็นเป็นปริศนาของรายการเราอยู่จะเป็นคำไทยพับศัพท์ที่เขียนในอดีตนั่นแหละอ๋อโอเคต่อต่อต่อทีนี้คือไมโครเวฟอินฟาเรทอินฟาเรดไปอินฟาเรทแล้วก็แล้วก็ไมโครเวฟเนี่ยอยู่ใต้อยู่อยู่ใต้อินฟาเรดอีก อ่าแค่นั้นเองนั่แปลว่าก็ไม่อันตรายแปลว่าช่วงคลื่นจะห่างกว่าใช่ไหมใช่ใช่ใช่ช่วงคลื่นก็จะห่างก็จะห่างกว่าแล้วก็ที่ที่ใต้ที่ใต้ไมโครเวฟลงไปก็จะเป็นคลื่นวิทยุใช่ออืืมเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าไมโครเวฟเนี่ยมันอยู่ในช่วงเนี้ยถ้าเรากลัวว่าไมโครเวฟจะทําอะไรกับร่างกายเราถูกปะเราก็ต้องกลัวคลื่นทีวีคลื่นโทรศัพท์ แสงหาเหวี่ทั้งหมดไอบลาๆมากกว่ามากกว่าตอนนี้เขาเออตอนนี้เขาก็กลัวอยู่นี่วะกลัวอยู่กลัวอยู่กลัวแต่ก็ใช้ขึ้นมือถือใช่ไหมตลบพูดไปท่านผู้ฟังวิ่งเข้าถ้าเลยนั่นแสดงว่าเอถ้าประสาทการรับรู้ของมนุษย์สามารถตาเราสามารถจับคลื่นได้มากกว่านี้เราอาจจะเห็นคลื่นแม่งคือมีภาพอะไรไม่รู้ปริศนาเต็มไปหมดเลยใช่ใช่ใช่มันมีนักวิทยาศาสตร์เขา ใช่เขาพูดเหมือนกันว่าสัตว์มันต้องด่ามนุษย์แน่ๆหลังจากที่ประดิษฐ์พวกเนี่ยอุปกรณ์โทรคมนาคมทั้งหลายอ่ะเพราะว่าสัตว์หลายตัวสามารถเห็นเห็นตํากว่านี้ได้แล้วมันจะแบบชี้แสงอะไรเต็มไปหมดเลยบนโลกเลยเปกวนเป๊กวนกันจริงที่มีที่มีปัญหาคือช้างช้างเหรอทำไมอ่ะช้างมีปัญหาเพราะว่าช้างมีถ้าใครเคยรู้เกี่ยวกับเรื่องการยกไฟสูงการเปิดไฟสูงนะครับ หรภาพอ,ออกมาเวลาเราขับผ่านป่าแล้วเปิดไฟสูงใส่หรือว่าการยิงไฟฉา,ายสปอตไลท์ใส่สัตว์ป่าอะไรพวกเนี้ยมันจะมีขึ้นเสียงวิง่งวิ่งออกมาอันนั้นคือ,อเป็นความถี่สูงที่สัตว์รับได้โอ้เหมือนโนกหูเนี่ยหรอเออเหมือนนกหูช้างก็จะเป็นสัตว์แรกๆที่มีการศึกษาไปแล้วะว่าการเปิดไฟสูงใส่หรือส่งไฟฉายสปอตไลท์ใส่ทําให้เขารู้สึกว่าแม้เป็นเสียงดังสาหรับเขาโอ้มีหน้ามนเลยโมโหเราก็แบบวิ่งเข้ามาเหยียบเลยว่า อ่าประมาณนั้นนั่นละดิแล้วโลมาโลโลมาหรือว่าวานทะเลอะไรเงี้ยเขาพยายามปรับเพิร์ให้ให้ไม่ก่อกวนกันอยู่ขึ้นโซน่าครับอืมคือโซน่าที่เรือดำน้ําใช้หรือเรือประมงใช้หรือว่าท่านขุดเจาะใช้พวกเนี้ยเขาจะพยายามปรับเพิร์สให้ไม่ชนกับที่ช่องช่องสัญญาณของวานกับโลมาใช้ เจ๋งว่าก็แบบว่าแบ่งทกันมาแต่สรทรพยากรเฮ้ยจริงจริงจริงเพราะว่าสมัยโซนาประดิษฐ์ใหม่ๆมันไปก่อควนระบบดินแม่น้าเลเทเลยอมันทําให้ใช่มันเกิดการเกยตื้นมันเกิดการเกิดเกยตื้นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพวกวานเกยตื้นหรือว่าโลมาเกยตื้นเพราะว่าสัตว์พวกนี้ใช้โซนาแล้วมันมีปัญหาทําให้แบบการเดินทางเขามีปัญหาแล้วเขาก็เกยตื้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องระบบแม่เหล็กโลกก็มีปัญหากระต่าทะเลเหมือนกันเลย กลับมาไปคุยเอในในการแบบเนวิเกตเหมือนกันใช่ไหมคะใช่ใช่ครับอ๋อกลับมาไม่คุยเก่อนีสรุปก็คือใดๆก็คือมนุษย์เนี่ยไม่ควรมีอยู่บนโลกเดี๋ยวเดี๋ยุปอะไรวะเดี๋ยวเด๋ยดี๋ยดีไม่คุยเลยไมคุยเไม่คุยเไม่คุเ่ยเอยไมยลัไม่คุเลยไมุยเลยมเเลยไยเไม่คุยเลเย มีความรู้สึกว่ามันก็ไม่อาจมันอาจจะต้องมีสิ่งที่กังวลแต่ว่ากังวลถ้ากังวลก็ควรจะต้องกังวลอย่างอื่นด้วยที่ที่เราใช้คลื่นกัน้ห่ายไปแล้วคือหลักการเหมือนที่คุณแต้มบอกก็คือคลื่นมันไปที่อาหารอาหารโมเลกุลน้ํามันสั่นพราะมันสั่นมันเสียดสีกันเกิดความร้อนแล้วอาหารก็เลยร้อนแค่นั้นเองไปคลื่นมันก็ผ่านไปเนาะมันสลายสลายไปปะสลายมันมันไม่มีอยู่ตั้งแต่แรกแล้วก็คือมันก็ผ่านไป ที่บอกคือคือมันจะมีแหล่งมันจะมีแหล่งกําเนิดคลื่นไมโครเวฟอยู่ในเครื่องอยู่ในเตาไมโครเวฟชื่อแมกนิตรอนแมกนิตรอนที่มันควรไม่เป็นตัวละครนะนั่นมันแมกนิโต้อยนั่นมันแมกนิโต้อมันมันคือตรงที่ข้างหลังมันแปะป้ายว่าห้ามเปิดไอ้ตรงนี้หรือปะ อืมอืมอืมแถวๆนั้นใช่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 แต่จริงๆแล้วไโคเวฟก็ไม่ควรแกะเพราะว่าตัวมันเองมันเป็นกรงฟาราเดย์อยู่แล้วคืออะไรเออมันเป็นกรงที่เอาไว้กันคลื่นครับอ๋ออ๋โอเคครับมาถึงว่าขนาดไม่ถึงว่าขนาดใช้งานนะขนาดใช้งานเนี้ยไม่ควรแกะอ่เออเพราะว่าเพราะว่าคือไอไอของที่อยู่ข้างในมันไม่ใช่สารกัมนตารังสีใดๆ แต่ว่ามันใช้มันมันมันมีไฟฟ้าแรงสูงมากเข้าไปที่ตัวแมกนีอนเพื่อที่ให้มันเกิดการส่งคลื่นขึ้นมา<ช>แล้วก็ทีนี้คือภายในตัวของเตาไมโครเวฟเนี่ยในเมื่อมันเป็นกรงฟาราเดย์แปลว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหนีออกหนีออกนอกตัวเตาไม่ได้อ๋อในห้องห้องนั้นในห้องห้องนั้นนั่นคือทําให้ทําให้คลื่นไมโครเวฟที่ผลิตออกมาเนี่ย มันสะท้อนไปสะท้อนมาสะท้อนไปสะท้อนมาอยู่ใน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 ตัวตัวเตาทั้งหมดนั้นคือเนี่ยก็เลยเป็นเหตุผลที่ทําให้เอ่อเอ่อพอพอมาสะท้อนแล้วเนี่ยก็คือจะมีการกลับขั้วไปกับขั้วมาตลอดเวลาจะเกิดเป็นแบบว่าเหมือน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 คล้ายคล้ายไซเวฟอะตรงนี้มันจะไปโดนแบบพวกโมเลกุลน้ำพื่ทำให้โมเลกุลน้ำเนี่ยสั่นกลับไปกลับมากลับไปกลับมาตลอดเวลาก็จะทําให้เออเวลาที่มันสั่นอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดจะเกิดแรงเสียดทานระหว่างโมเลกุลมันก็จะเกิดความร้อนขึ้นมาอ โดยที่ <ส è S 1> โดยที่ตัวโมเลกุลเองไม่ได้มีการเสียรูปร่างไม่มีการเสียอิเล็กตรอนไม่มีการเสียอะไรใดๆทนนั้งสิ้นนั่นคือว่าอ,อความร้อนที่เกิดขึ้น,น่ะเกิดเกิดเกิดจากเขาเรียกว่าอะไรวะกายภาพกายภาพไม่ได้เกิดในระดับแบบว่าใช่ปฏ <m ul ian> ิกิริยทาทางเคมีจะขึ้นปฏิกิริยาเคมีใช่ใช่คือง่ายๆก็คือไมโครเวฟที่ไปโดนเซลล์มันโดนจับเขย่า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 แล้วมันก็ร้อนแค่นั้นเองแต่ว่าทําไมเออมีคนบอกว่าไม่ควรจะ เอาน้ำใส่แก้วแล้วไปทําให้มันร้อนในไมโครเวฟอ่ะเนเราทําบ่อยอุ่นได้ครับมันจะมีกับปฏิกิริยาเรื่องระเบิดจากน้ําเดือดใช่เพราะอุณหภูมิมันจะสูงจนเกินไปสูงกว่าน้ําเดือดปกติเนื่องจากอนการสะเทือนของโมเลกุลน้ําอ่ะจะเกิดเขาเรียกว่าอะไรนะปรากฏการ์ซูเปอร์ฮีตคือคือมันมันหเรียกว่าระเบิดจากน้ําเดือดมันมันมันเดือด จริอ <prueba, S 2> จริงมันเหมือนกับว่าข้างในอ่ะมันมันร้อนร้อนมากร้อนจนร้อนแต่ว่าแบบมันเหมือนกับมีแรงเติมผิวอยู่ที่ที่น้ําที่แบบกั้นอยู่ไม่ให้มันมีฟองปุดขึ้นมาประมาณหนึ่งเพื่อที่จะปลดปล่อยพลังงานแต่นี้พอเราเอาออกมาเสร็จปุ๊บมันมีการลดอุณหภูมิลงอย่างรวดเร็วหรือว,ว่าเอาอะไรเสียบลงไปคนหน่นนหอยหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราไปเจาะรูแล้วก็คัลาอ๋อก็อพุ่งระเบิดใช่คือการร้อนด้วยไมโครเวฟมันไม่มันไม่มันไม่มีฟอง แล้วพอจังหวะเราติ้งออกมาปุ๊บแล้วนั่นนี่ลุงนรยบอกอะแรงตรงผี่มันหมดปุ๊บมันก็ระเบิดกระโดดขึ้นมาเลย oh. มันเหมือนลูกโป่งที่อัดแก๊สมากๆแล้วพอมันมีรูรั่วปุ๊บมันระเบิดขึ้นมาอเหมือนไข่อ่ะถ้าไม่คเวฟไข่ก็ระเบิดเพราะว่าไข่ใน<ค>มัน,นมนเยอะใช่ไหมข้างนอกมันสุกมันไม่มีทางระบายปะใช่แล้วพอแตะปุ๊กก็ปั้งขึ้นมาเลย วกจะทอะไรอะเสีเเเเย,ยใจเสียใจคือเปลือกไข่มันไม่มีความสามารถในการขยายตัวด้วยใช่ใช่มันก็กัดบแล้วความร้อนใน,น,ใ,นในไข่อะครับมันทําให้โมเลกุลข้างในมันเปลี่ยนคือคือไข่มันสุกอะแล้วกระบวนการมันมันไม่สามารถขยายตัวได้เมื่อออกมาข้างนอกปุ๊บมันระเบิดอือจริงจริงตะกี้เสริมลุงไรหน่อยว่าที่ไอ้ออกมันออกมาจากแผงด้านหลัง ส่วนไอ้แสงที่เราเห็นในไมโครเวฟแค่หลอดไฟธรรมดาบางคนเข้าใจผิดว่าอย่าให้ใกล้แสงนะอย่าให้โดนแสงนะเดี๋ยวตาจะเสียนนู่นนี่นั่นไม่เกี่ยวนั่นหลอดไฟหนอั้นเพื่อจะให้ดูให้ดูไอ้ห่อหมุนๆข้างในเพลินๆใช่ใช่ไม่เกี่ยวกับไฟเพราะฉะนั้นหลอดไฟเสียไมโครเวฟยังใช้ได้ไม่เกี่ยวบอกว่านี่แกมาโครเวฟมาแล้วเว้ยแกมาแล้วหมอจริงหรอซ่อมไงมันมันไม่ร้อนเว้ย าบก็ไปจค้ทเองก็มาว่ะอย่าโกนนะครับเดี๋ยวตัวเขียวเดี๋ยวเป็นจั๊บไปรออันนั้นมันเก่มากพูดถึงอ่ะก็คืออะไรที่มันเป็นเอ็นคลอสอาหารทั้งหมดเออเริ่มกลายเป็นทิคความรู้กันใช่ไหมโค้ทแล้วการที่ใส่ของปิดทั้งหมดถึงต้องเพยเยอฝ่ฝาหรือว่าเจาะรูไว้ด้วยรวมถึงอาหารค้างคืนที่เริ่มมีผิวเกาะมันให้คนก่อนแล้วค่อยเไม่งั้นระเบิดอ๋อ หลักการก็คือต้องอย่าทําให้ข้างนอกมันสุกแล้วจนข้างในหาทางไปไม่เจอใช่ต้องมีทางทางให้มันแบบสามารถสตรีมขึ้นมาได้อะครับเนี่ยอล้วก้อีกอันนึงอีกอันนึงเสริมอีกอันนึงแล้วกันมันคือไม่รู้แม่งแม่งกลายเป็น f เ r w a r d meal ของคนรุ่นรุ่นเจนแซดอ่ะเอาเหล็กเข้าไมโครเวฟแล้วดูว่าผลเป็นยังไงบึมนะครับอ่ะใช่เอาเหล็กเข้าไมโครเวฟใช่มีติตกอยู่ช่วงหนึ่งอํมกันว่าถ้าเอาอม forward มันเริ่มจากมันเริ่มจากยูทูบเบอร์ เออเอาฟอยล์มาขยำขยำแล้วเข้าไโครเวฟมันจะกลายเป็นลูกบอลอ่าอาจจะกลายเป็นลูกบอลเหล็กแบบลูกบอลเหล็กกลมๆอ่ะสวยๆแล้วบางทีเด็กไปเห็นไม่รู้ก็จับเข้าไปก็บึ้มเรียบร้อยคือการที่เราห้ามเอาห้ามเอาโลหะเข้าไมโครเวฟเนี่ยเป็นเพราะว่าโลหะมันสะท้อนขึ้นไมโครเวฟนั่นคือมันก็จะสะท้อนคือคือการพอพอพอ เอาโลหะเข้าไมโครเวฟเสร็จแป้วเนี่ยไอไอไมโครเวฟที่ปก,กติมันควรจะสะท้อนอยู่แค่ในตู้แล้วก็เข้าอาหารที่มีการดูดซึมคลื่นไปเนี่ยปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ดูดซึมงันคือเหมือนกับว่าคลื่นมาสะท้อนมากขึ้นปริมาณมากขึ้นในขณะเดียวกันก็จะสร้าง<อ>ก็จะสร้างความร้อนอที่ผิวของของตัวโลหะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเวลาที่เอาแม้แต่กระทั่งบอกว่าของที่มันมีแค่เคลือบโลหะนิดๆสมมติลวดลายเนี่ยบางทีก็จะเห็นแป๊บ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 อ๋อทำไฟทำไมก็อะ มันนั่นก็คือคือคือ,ค,อคือมันมันมันก็จะค่อนข้างอันตรายอ่ะแล้วอีกอย่างมันคือเวลาที่เอเรหาหะเข้าไมาโครเวฟีัยมันจะทาให้มันีนตอนพังด้วยตัวกําเนิดขึ้นไมโครเวฟอ๋อฉะนั้นเลยเป็นเหตุผล<อ>ว่ววบบาจะต้องอะต้องเปิดตู้เปิดเตาขึ้นมาซ่อมใช่ไหมอ่าไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทำไมอยู่ดีๆมันก็แบบปึ๊บไปแต่ว่าลองเช็คดูแล้วเนี่ยเออแคปก็พังด้วยแล้วก็พอลองเปลี่ยนแคปแล้วเนี่ยแล้วว่าอย่าเล่นเห็นไหมซื้อใหม่ พอลองเปลี่ยนแคปพอลองเปลี่ยนแคปแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่ามันก็ยังยังคงไม่ร้อนอยู่ดีก็เลยคิดว่าสงสัยต้องเปลี่ยนไม่ได้ตอนด้วยกูทิ้งเลยแล้วกันไม่โคเอฟยุ้งนี้ซื้อใหม่เถอะครับซื้อใหม่จะบอกว่าผู้ช่วยชาหมะครับก็ปุ๊บถ้วยชามเซรามิกที่เป็นขอบเคลือบทองอ่ะน่าจะเคยเห็นกันบ้างแหละที่มาดูไฮโซไฮโซหรือว่าแบบอ่าอ่าพวกถ้วยแก้วชาที่มีขอบเคลือบทองอะไรอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยก็ไม่ควรเข้าเวฟเอ คือเราเคยเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้เอ,อเทคนิคในการเคลือบทองหรืออะไรพวกเนี้ยในจานอาหารอะไรเงี้ยมันพัฒนาเพื่อที่จะให้เซฟกับเตาไมโครเวฟแล้วแต่อันนี้ก็แบบไม่รู้ว่าจริงอยู่เท็จแค่ไหนประการใดนะคะด,ดูก้นจานครับถ้าก้นจานไมเขียนว่า,า<ร>ไมโครเวฟเบอรบ,บก็บไมโครเวฟเบอรก็จบใช้ได้แต่ถ้าซื้อชาวยี่สิบาทซื้อชาวยี่สิบาทจากตลาดนัดอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะว่าเขาจะมีตาให้หรือเปล่า อถ้าไม่มีตายาวเข้าทำไมอ่ะบางอย่างมันเป็นพลาสติกที่มันมันมมันละลายอ๋อแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นจานกระเบื้องอะไรงนี้ได้อยู่แล้วปะได้ได้ได้ปกติเป็นพาติกแล้หมดเลยแต่หลังๆมาตรฐานจานมันเขียนหมดเลยนะว่าอันไหนเข้าได้มันจะเขียนหมดเลยมันไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเขียนแล้วอ่ะเออแต่ที่บ้านเราด้วยด้วยความที่แบบใช้เราไม่ควยมานานมากอ่ะตั้งแต่ไซส์มันแบบใหญ่มากอ่ะเออ แล้วเขาก็คือมีข้อบังคัาว่าแบบถ้าเกิดว่าแบบจะเอาของไปอุ่นในไมโครเวฟจะต้องใส่แบบเซรามิกสีขาวเท่านั้นเว้ยเป็นส,สีสีเขาก็จะรู้สึกแบบไม่ไม่สบายใจอ่ะกลัวใช่กลัวว่าแบบสารเคลือบเซรามิกอะมันจะหลุดออกมาในอาหารแบบเราจะไม่ปลอดภัยอะไรอย่เง้ยว้ยแล้วเราก็จะเถียงกับแม่เราจะเห็นแม่ว่าเดี๋ยวนี้มันพัฒนาแล้วมันเอาเข้าได้เขาก็บอกไม่แม่รู้สึกไม่สบายใจ แต่ถ้าจากข้อมูลของกรมไอกองความปลอดภัยแรงงานเขาก็ยังเตือนอยู่นะว่าไอพวกจานเซรามิกที่มีลวดลายข้างในเยอะๆก็ไม่ควรเอาเข้าอยู่ดีอืมอ๋อคืออย่างนี้มันเก<ม><ม>ิดจากกระบวนการกระบวนการอบเซรามิกมันมีหลายแบบบางอ,อันมันเป็นแค่เพ้นซึ่งมันสีที่เป็นเพ้น์เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเป็นเซกหรือเปล่าด้วยใช่ใช่ในการหลีกเลี่ยงพื้นฐานไปก่อน คือถ้าถ้าเซรามิกที่ทําดีๆเนี่ยคือเขาเพ้นท์เสร็จแล้วเขาก็เคลือบแล้วเขาก็ไปเผาไปเผาต่อพวกนี้มันมันไม่หลุดหรอกมันดีแต่ถ้าหากว่าเป็นแบบบางบางที่แบบว่าคือเผาเสร็จแล้วอ่ะจะขายละเพ้นท์อย่างเดียวเพ้นท์เพ้นเสร็จขายมันก็มีจริงๆพวกนั้นมันเป็นจานเดคอเรทีฟไงบางทีมันไม่ได้เอาไปใส่อาหารแล้วคนบางกนไม่รู้ไงยเกิดมาเป็นจานได้嘛นั่นแหละนั่นแหละจานมีลายๆที่บ้านจะเลยเลยจะแบบไม่เคยดูไม่สบายใจที่จะเอาใส เตาไมโครเวฟฝรั่งเขาเอาจานไปประดับไว้ไม่ได้เอาไว้ใช้ที่เขาบอกซื้อพวกไชน่าที่เขาเรียกอ่ะจึงบอกว่าเนเครื่องเออเออ anyway แต่ว่าอันนี้ฝากไว้นึงที่ที่ถ้าหาว่าบอกว่ากินอาหารไมโครเวฟอันตรายไหมความอันตรายอีกอันนึงคือของไมโครเวฟคือมันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ไฟสูงที่ลุงไหลบอกฉะนั้นดูแลเต้าปลั๊กหรือรางปลั๊กดีๆอย่าใช้ของคุณภาพตาัไม่ควรจะเสียบไม่ควรจะเสียบแบบปลั๊กไม่ควรเสียบร่วม ใช่ไม่ออไม่ควรไม่ควรเสียบปลักกปล๊กพ่วงยี่สิบาทใช่หรือปลั๊กพ่วงก็ต้องดูสเปกด้วยหรือว่าเราแชร์กับอะไรอย่างอื่นหรือเปล่าบางคนปลั๊กครัวจะชอบแบบเสียบแม่งเตาอบเสียบแม่งไมโครเวฟเสียบแม่งอะไรอะฟู้ดโปรเซสเซอร์อย่างอื่นอะแล้วเปิดพร้อมกันอะมันบางทีมันรับโหลดไม่ไหวเราก็จะไฟไม้ได้อืมอาหารไมอรอ่อันตรายหรอกอันตรายวิธีใช้แหละแต่ละคนนะโอเคอืมอันนี้อันนี้ใส่ข้อต้อดูแลไหมครับเนี่ยอะไรนะ อันนี้ไขข้อข้องใจลุงแอนไหมครับนี่ไขข้อเดี้ยวพี่แอนจะส่ง EP นี้เข้าไปในกลุ่มไลน์เงียบๆวงแต่เคื่อนเลรครบแต่ว่าอันนี้เตือนไว้นิดนึงอาจจะมีเครื่องไมโครเวฟเก่าหรือเครื่องไมโครเวฟที่ไม่ได้มาตรฐานันอะไรอย่างเงี้ยบางทีต้องระวังว่ามีหลีกหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันมีหลีกของไมโครเวฟออกมาเยอะแล้วสมมติมีเด็กหรืออะไรเนีต้อหลีหลีก รั่วทีลีกอยาลีกทำไมเลีกแล้วล่ะแม้ตัวเองก็ียนสี่ยงก็ก็บางทีมันมันจะมีเคสประมาณว่าเด็กก็เอาตาไปใกล้ๆอ่ะเนาะไปจ้องดูไปแปะดูอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเป็นโค o สมันไม่ดีขึ้นมาขึ้นมาก็จะมีความเสี่ยงได้อ๋ออันนี้พอดีเปิดเปิดแบบเว็บพวกนี้เลยแล้วเข้าข้อความรู้เรื่องไมโครเวฟเลยแล้วนี่เขาเตือนขึ้นมาว่ามันมีโอกาสอย่างนี้มากกว่ายโอกาสที่เด็กคนนี้จะ ก็จะกลายพันแล้วก็คอยช่วยเหลือเราปาดเปล่าร้ายอะไรอย่างนี้ตาจะเห็นตาจะสุกนะจ๊ะตาจะสุกเลยแหละไม่เท่เลยวะโอเคแค่นี้แหละครับอ๋อแล้วอันนี้คือเทคจ็อกเลยไม่ใช่เทคจ็อกอย่ามาตัดเปรยได้มจบจบจบต่ไปแล้วบาย